ในคลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเกมเรโทรที่มีชื่อว่า Trimui Smart Pro ดีไซน์สุดเท่ เล่นเกม ps1 ได้แบบลื่นๆ แล้วยังเล่นได้ถึงเครื่อง Psp Dreamcast NintendoDs ก็เล่นได้ด้วย เรียกได้ว่ารวมเกมดังไว้ในเครื่องนี้เครื่องเดียวเลย แล้วตอนนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้านราชาไอที ร้านไทยส่งไวเชื่อถือได้ แว็บแรกที่ผมเห็นเครื่องนี้เนี่ยก็คือการออกแบบเครื่องเนี่ยดูดีเลยนะ แล้วก็ยังมีไฟ อาร์ จี บี ตรงอนาล็อกอีกอย่างเท่อะครับ แล้วจอภาพก็เป็นแบบ ไอ พี เอส ขนาด สี่จุดเก้าหก นิ้ว ก็จอใหญ่เกือบ ห้า นิ้วเลยนะ แล้วสีสันเนี่ยก็แสดงผลออกมาได้โดดเด้งดีด้วยนะครับ ผมชอบเลย มีปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ครบถ้วน วัสดุและงานประกอบก็ดูดีเลยนะ เครื่องก็มีความโค้งมนสวยงามครับ ขนาดก็กำลังพอดีถือเล่นได้สบายมือ คราวนี้เรามาดูเรื่องปุ่มกดกันบ้างนะครับ เริ่มที่ปุ่ม D-pad หรือปุ่มทิศทาง สัมผัสในการกดเนี่ยเป็นแบบคลิกลงไปนะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่ดีเลย ระยะฟรีก็น้อยนะครับ คือมันแม่นยำดีนะ ได้ความรู้สึกแบบกดปุ๊บติดปั๊บ ตอบสนองได้ดี มาลองกับเกม Fighting ดูบ้าง กดท่าติดหมดนะครับ ฮาโดเคน โชริวเคน แม่นยำใช้ได้ครับ แต่ถ้าใครชินกับปุ่มยางมาก่อนนะครับ ก็จะต้องปรับตัวนิดนึงนะ เพราะอันนี้เป็นปุ่มแบบคลิกๆ แล้วพอปรับตัวได้เนี่ยก็เล่นได้สบายๆแบบนี้เลย มาดูปุ่ม A B X Y กันต่อ เป็นปุ่มแบบโค้งมน สัมผัสในการกดเนี่ยก็เป็นแบบคลิกๆลงไปเหมือนกัน ปุ่มตอบสนองได้ดีครับ กดรัวๆได้ไม่มีปัญหาเลย ความสูงปุ่มไม่ได้สูงมากนะครับ แล้วระยะฟรีในการกดเนี่ยก็น้อยมากครับ พอกดปุ๊บคือติดปั๊บเลยนะ ถ้าให้เทียบเนี่ยความรู้สึกในการกดก็จะคล้ายๆกับปุ่มของ Nintendo Switch คือดีเลยอะครับ มาดูในส่วนของปุ่มอนาล็อก ตรงจุดนี้เท่มากๆครับ มีไฟ อาร์ จี บี รอบปุ่มอนาล็อกทั้งสองข้างเลย แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ เปลี่ยนได้หลายสี สีฟ้าก็สวย ตัวปุ่มอนาล็อกเนี่ยจะเหมือนของ พี เอส Vita เลยนะครับ แป้นก็จะขนาดเล็กหน่อย แล้วก้านอนาล็อกเนี่ยก็เป็นแบบเตี้ย ทำให้รัศมีในการโยกปุ่มเนี่ยไม่ได้กว้างเท่าไหร่นะครับ แล้วเขาก็ออกแบบให้อนาล็อกเนี่ยจมลงไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เวลาพกพาจะได้พกง่ายๆ ตรงนี้เป็นปุ่มเมนู เอาไว้กดเซฟเกมโหลดเกมตอนเล่นเกม ฝั่งขวาของเครื่องจะมีปุ่ม Select Start ทั้งคู่ก็จะเป็นปุ่มแบบคลิกๆลงไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องลำโพงทั้งสองข้าง มีฝั่งซ้ายและขวา เสียงเป็นแบบสเตอริโอ เนี่ยครับ ขนาดช่องลำโพงเขายังใส่ดีไซน์ไปด้วยนะ คราวนี้มาดูปุ่ม แอล หนึ่ง แอล สอง อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง จะวางปุ่มซ้อนกันเหมือน Nintendo Switch นะครับ สัมผัสในการกดจะเป็นแบบคลิกๆลงไป ส่วนปุ่ม แอล สอง เนี่ยก็จะเป็นแบบคลิกเหมือนกันนะครับ แต่จะมีระยะในการเหนี่ยวไกเพิ่มเข้ามานิดนึง แต่ผมรู้สึกว่าแป้น แอล สอง อาร์ สอง ที่อยู่ด้านหลังเนี่ยมันเล็กไปหน่อย เวลากดเนี่ยจะรู้สึกว่าไม่ค่อยเต็มนิ้วเท่าที่ควร คราวนี้เรามาดูด้านหลังเครื่องกันต่อ สวยงามนะครับ เรียบๆเนียนๆเลย แล้วก็มีโลโก้ Trimui Smart Pro พวกตัวหนังสือสกรีนเนี่ยไม่เยอะเกินไปครับ แล้วก็ตามขอบเครื่องเนี่ยจะเป็นทรงโค้งมน รับกับมือได้ดีนะครับ ด้านบนตัวเครื่องจะมีปุ่ม power เอาไว้เปิดปิดเครื่อง กดเบาๆหนึ่งทีจะเป็นการ sleep เครื่อง แล้วถ้าเราจะกลับมาเล่นต่อก็แค่กด power อีกหนึ่งที จะเป็นการเปิดเครื่องมาเล่นต่อได้เลยทันที ก็สะดวกดีนะครับ ตรงนี้เป็นช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับโอนข้อมูล ตรงนี้เป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง มาดูด้านล่างเครื่องกันต่อครับ ตรงนี้เป็นปุ่ม เอฟ เอ็น นะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไร ช่อง ยู เอส บี Type C สำหรับชาร์จแบต ตรงนี้มีรูไมค์ด้วย ช่องเสียบ Micro เอส ดี card แล้วสุดท้ายก็ช่องเสียบหูฟัง ระบบปฏิบัติการของเครื่องก็เป็นของ Trimui เองนะครับ อยู่บนพื้นฐานของ Linux แล้วก็ทำหน้าเมนูออกมาสวยด้วยนะครับ อันนี้เป็นเมนูเลือกเกมที่จะเล่นนะครับ ก็จะแยกไปเป็นตามเครื่องต่างๆ มีหลายเครื่องมากๆ ตั้งแต่เกมตู้อาร์เคด gameboy gameboy แอดวานซ์ จนไปถึงเครื่อง ps1 และ พี เอส พี ในเมนูเลือกเกมก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีรายชื่อเกมพร้อมกับปกเกมสวยงามครับ นอกจากนี้ก็จะมีเมนูในการ setting เครื่องด้วยครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าไฟหน้าจอ ตั้งค่าเสียง ตั้งค่า Wi-Fi คือปรับได้เยอะแยะหลายเมนูเลยนะ คราวนี้มาเทียบขนาดกับเครื่อง Miyoo Mini Plus Miyoo Mini Plus เนี่ยเล็กกว่าพอสมควรเลยครับ พอจอเล็กกว่าด้วย เทียบกับเครื่อง พี เอส Vita ความยาวเครื่องจะพอๆกัน ขนาดจอก็พอๆกันครับ ประมาณ ห้า นิ้ว เทียบกับเครื่อง Retroid Pocket สาม Plus ขนาดเครื่องเนี่ยใกล้เคียงกันมากครับ ก็ยังถือว่าเป็นไซส์ที่พกพาง่ายอยู่นะครับ เทียบกับ Powkiddy เอ็กซ์ ห้าสิบห้า ใหญ่กว่า Trimui เยอะเลยครับ คือถ้าเป็นไซส์นี้เนี่ยจะพกพายากใส่กระเป๋ากางเกงไม่สะดวกแล้วนะครับ คราวนี้เรามาลองเล่นเกมกันบ้าง เกมจากเครื่อง Playstaion วันเนี่ยลื่นอยู่แล้วนะครับ กับสเปคเครื่องนี้ เกมนี้ก็เกม Bloody Roar สอง เกมกราฟิกเป็น ทรี ดี ก็เล่นได้ลื่นๆครับ การบังคับก็ไม่มีปัญหาครับรัวปุ่มได้เลย เกม Resident Evil สอง เกมนี้ใช้ปุ่ม อาร์ หนึ่ง ในการเล็งปืนครับ ก็กดง่ายเล่นได้ไม่มีปัญหาเลย เล็งแล้วก็ยิง เกม Let's and Go เกมแข่งรถทามิยาสมัย ps1 เกมนี้ใช้ปุ่ม อาร์ หนึ่ง ตอนเข้าโค้งด้วยนะครับ ทางตรงแล้ว ไปเลยแมกนัม บินควงสว่านไปเลย เกม ทู ดี แบบ Rockman เอ็กซ์ สี่ ก็เล่นได้สบายๆครับ คราวนี้เรามาลองเกมจากเครื่อง พี เอส พี Tekken ห้า กราฟิกสวยงามเล่นได้ลื่น แล้วเกม พี เอส พี เนี่ยก็เต็มจอสัดส่วนขนาด สิบหกต่อเก้า ด้วยนะครับ เต็มตามากๆ ดูครับเกมนี้เล่นได้ลื่นไหลเลย มาต่อกันที่เกม Final Fantasy เจ็ด Crisis Core กราฟิกสวยงามนะครับ โอ้โห เบเฮมอสตัวเบิ่ม มาครับ เข้าฉากสู้แล้ว นี่ครับ การบังคับเกมนี้ก็ใช้ปุ่มอนาล็อกด้วย เจอเวทไฟหน่อย เล่นได้ลื่นนะครับ ไม่มีกระตุกเลย Winning ไม่ซาดอีกแล้วนะครับกับเกมนี้ test ให้ดูเห็นๆเลยนะครับว่าเล่นได้ลื่นจริงๆ การบังคับก็ใช้ปุ่มอนาล็อกได้ด้วยนะครับ ปุ่ม อาร์ ใช้วิ่งก็กดง่ายครับ ไม่มีปัญหาเลย มาแล้ว โยน เอ้ย ออกหลังนะ เกม Harvest Moon ใน พี เอส พี ก็เล่นได้ลื่นๆครับ นี่ครับมาบ่อน้ำพุร้อนซะหน่อย อ้าว เจอสาวพอดี เกม God of War ก็เล่นได้นะครับ แต่เนื่องจากกราฟิกมันสูงมากทำให้รันได้แค่ ยี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับ แต่ก็เป็น ยี่สิบ เอฟ พี เอส ที่นิ่งมากทำให้มันพอเล่นได้อยู่นะครับ เนี่ยครับ ก็ถือว่าเล่นได้ลื่นไหลต่อเนื่องอยู่นะ คราวนี้เรามาลองเกมจากเครื่อง Nintendo หกสิบสี่ กันบ้าง กับเกม Super Mario หกสิบสี่ เป็น Mario แบบ ทรี ดี เต็มรูปแบบครับ ใช้ปุ่มอนาล็อกในการบังคับด้วยนะ แล้วก็เล่นได้ลื่นไหลเลยแหละ ดูครับกราฟิกสวยงาม สีสันสดใส ลื่นๆเลยนะเนี่ย เกม F-Zero แข่งยานบินความเร็วสูง โอ้โห smooth มากอะครับ ลื่นไหลมาก แล้วดูนะ ยานมันเร็วด้วย ก็เล่นได้สบายๆนะครับกับเกมนี้ แต่พอเป็นเกมโกเอมอนเนี่ย แรกๆมันก็ลื่นอยู่นะ แต่พอมาถึงโซนน้ำตกอะครับ เนี่ยตรงนี้แหละ ก็เริ่ม slow down นะครับ เอฟ พี เอส เริ่มตก ทั้งหนืดแล้วก็ทั้งหน่วง อาจจะเป็นที่ตัว Emulator ก็ได้นะครับ ต้องรออัปเดต มาต่อกันที่เกมจากเครื่อง Dreamcast กันบ้าง กับเกม Sonic Adventure สอง กราฟิกเนี่ยสวยงามเลยนะครับ แล้วดูครับเล่นได้ลื่นไหลขนาดนี้ เป็น Sonic ต้องวิ่งเร็วครับ ลื่นปลืด เกม Dead or Alive สอง เกมนี้ก็เล่นลื่นใช้ได้ครับ อาจจะมีบางจังหวะกระตุกเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังเล่นได้ดี เนี่ยครับ จังหวะต่อคอมโบต่างๆ ลื่นไหล แล้วเครื่องนี้ก็ยังสามารถเล่นเกมจากเครื่อง Nintendo ดี เอส ได้ด้วยนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้สะดวกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเครื่องดั้งเดิมมันเนี่ยมี สอง จอแล้วก็มีทัชสกรีนด้วย ส่วนเกมนี้นะครับ เกม Mario Kart ก็เล่นบนเครื่องนี้ได้ลื่นไหลดี แนะนำให้มีติดเครื่องกันไว้เลย ส่วนพวกเกม แปด บิต สิบหก บิต อย่างเครื่อง Super Famicom เครื่อง Mega Drive เนี่ยเล่นได้ลื่นอยู่แล้วนะครับ เครื่อง Famicom ก็เล่นได้สบายๆ หรือว่าจะเป็นเครื่อง Game Boy Game Boy Advance เนี่ยก็เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ ฟังก์ชันเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ NetPlay คือถ้าเรามี สอง เครื่องเนี่ยจะสามารถเชื่อมต่อกันเล่นเกม สอง คนได้ เหมือนต่อจอย หนึ่ง จอย สอง เลย โดยทั้ง สอง เครื่องจะต้องต่อเน็ตในวงเดียวกัน แล้วจอย สอง ก็เลือกเข้าเกมจาก NetPlay แล้วก็จะเข้ามาเล่นในเกมเดียวกันเลยนะครับ แบบนี้เลย เนี่ยครับ อันนี้จอย หนึ่ง นะ ส่วนอันนี้จอย สอง เจ๋งปะล่าเล่นได้ สอง คนเลยนะ จากที่รีวิวมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับ ผมก็จะขอสรุปสิ่งที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบในเครื่อง Trimui Smart Pro สิ่งที่ผมชอบเรื่องแรกเลยก็คือการออกแบบดูดี มีไฟ อาร์ จี บี ดูเท่ดีนะครับ เรื่องที่สองก็คือจอคุณภาพดี สีสันสวยงาม เรื่องที่สามก็คือระบบของเครื่องเนี่ยใช้งานได้ง่ายดีนะครับ หน้าตาเมนูก็ดูดีใช้ได้ ส่วนสิ่งที่ผมไม่ชอบเรื่องแรกเลยก็คือปุ่ม แอล สอง อาร์ สอง กดยากไปหน่อย เนื่องจากแป้นมันเล็กไปนิดนึง เรื่องที่สองก็คือปุ่มอนาล็อกเนี่ยเล็กไป เวลาบังคับเนี่ยไม่ค่อยเต็มนิ้วเท่าไหร่นะ สำหรับเครื่อง Trimui Smart Pro เนี่ยผมว่าเป็นเครื่องที่ดูดีเครื่องหนึ่งเลยนะ หน้าจอสวยขนาดกำลังดี พกพาง่าย เกมเพียบเล่นได้หลายเครื่อง ในราคาแค่ สองพัน กว่าบาทเนี่ยผมว่าดีเลยนะ แล้วใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านราชาไอทีหรือสงสัยตรงไหนลองแชทไปคุยกับร้านก่อนก็ได้นะครับ เขายินดีตอบแน่นอน โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Channel BeBanx ด้วย เดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรดีๆ จะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกแน่นอนครับ วันนี้ไปละ